มาครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปเที่ยว เฮ้ย ไปตกปลาทะเลกัน เกมเล็กๆ เน้นสนุกไม่เน้นขนาดนะทุกคน เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ เพียงทรายนะ ชุดสายหน้าเหมือนชุดตกปลากดเลยนะ ตีออกไปแล้วใช้นิ้วเกี่ยวสาย รอจังหวะตอดตอดวัดสวนได้เลย ว่าวบ้างได้บ้างสนุกดี ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูการหาเพียงทรายกันนะ หรือใครจะใช้กุ้งสดก็ได้นะ กินดีเหมือนกัน ปลาที่ผมตกวันนี้จะเป็นปลาเห็ดโคน หรือปลาทราย เนื้อแน่นดีมาก จะทอดก็ได้นะ จะแกงส้มก็ดีนะ ส่วนตัวผมเองชอบตกปลา เวลาไปเที่ยวทะเลจะติดคันเบ็ดไปด้วย เที่ยวให้สนุก มีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะทุกคน
ตัวน้อยๆเอง